อีซูฮยอกเป็นนักแสดงและนายแบบชาวเกาหลีใต้ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีคศหนึ่งเก้าแปดแปด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามีอายุ สามสิบสาม ปี มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร เกิดราศีเมถุน กรุ๊ปเลือด เอ บี เขาอยู่ในสังกัดของ YG Entertainment ซึ่งเป็นสังกัดเดียวกันกับลิซ่าแบล็คพิงค์ เขาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเดบิวต์ขึ้นเป็นนายแบบในงานแฟชั่นโชว์ของจองวุกจุน ในปีคศสองพันหก จากนั้นอีซูฮยอกก็ไปปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอของวงเกิร์ลกรุ๊ป เกฟฟี่ เอ็น เจ ในปี สองพันเก้า หลังจากการรับงานแสดงมิวสิกวิดีโอ เขาก็ได้เข้าสู่วงการนักแสดงและมีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องแรก White Christmas ในปี สองพันสิบเอ็ด ผลงานการแสดงเด่นๆของเขาเช่น Doom at Your Service Handmade Love Born Again อีซูฮยอกได้รับการกล่าวถึงใน Style Minute นิตยสารแฟชั่นออนไลน์ ยกย่องให้เขาเป็นหนึ่งใน สิบสาม Top Breakout New Male Faces ในช่วงลอนดอนและปารีสแฟชั่นวีค สองพันสิบสาม และในปี สองพันสิบห้า อีซูฮยอกได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม สาขามินิซีรีส์เรื่อง Scholar Who Walks the Night ในงานประกาศรางวัล เอ็ม บี ซี Drama Award อีซูฮยอกใช้บัญชี ไอ จี ชื่อ leesoohyuk ขณะนี้มีผู้ติดตามมากกว่า สอง ล้านคน ด้วยรูปร่างที่สูงยาวและหน้าตาที่โดดเด่นของเขา ไม่นานเขาจะได้เป็นพระเอกที่โด่งดังค่าตัวสูงลิ่วอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาดูโดดเด่นท่ามกลางเหล่าดารามากมาย เพราะเขาเกิดมาเพื่อเป็นพระเอกนั่นเอง